ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ มา
มานั่งไป
FC ครับเมื่อกี้ก็ไล่ยิงไปจนเกือบสุดแล้วเนาะ
ไอ้ยิงก็
ตอนที่ปิดคลิปไปนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ยิงก็ มีไปซ้ายไปซ้าย
เดี๋ยวเราลุยกันต่อดีกว่าเพราะแดดก็เริ่มร่มแล้วตอนนี้ เราจะปิดงาน
เด็ดเดินร่ม
ให้สำเร็จนะฮะ แอดมินฝากด้วยนะ
เฮ้ยล้มล้มล้ม
เฮ้ย
เดี๋ยวเราลุยด้านนี้กันต่อนะครับ FC ตีด้านนี้ขึ้นไปคู่ไว้กับเสมอกับตัวนู้นเนาะ งานยังคงเดินอย่างต่อเนื่องครับลุ้นว่าเราจะปิดงานได้สำเร็จหรือเปล่าวันนี้ เนี่ย พี่บ่าววัดตัดให้ว่าจะไวนะสิ โหสุดยอดเลยพี่เอก
เดี๋ยว
พี่เอกทำได้ไงยังไม่รู้เลย
ครับ รอ
จะไปติด โอเคมา
มัดสองเส้นก่อน โอ้โหสุดยอดจัง
อะไรอ่ะ
ยังรีบไปไหนวะ
เด็กอ่ะ
รีบสุดยอดเลยเอาครับสวม เป็นหรอ
สวมวิญญาณ
อยากนิดเดียว
โค้ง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 หน่อย
โค้ง
ได้แล้ว
นั่นแหละเดี๋ยว
อืม
สวย
เมื่อกี้ถือแล้วไม่ได้ยิงนะก็เลยเข้าเดิน กินได้ไหม
เดี๋ยวเลย
หลายที
สว่านมาอยู่สว่านได้กว้าง สว่านแบบนี้ปะ
โอเค เอาขึ้นได้ไหม
ได้ไหม ถ้าได้จะกินได้นะ
ทำไมน็อตมันโผล่เยอะจัง โอ้ย เกิดมาไม่เคยเห็นใครยิง
ใช่ปกติผมไม่ค่อยยิงโชว์ใครนะเนี่ย
เป็นความลับใช่ไหม
ใช่เป็นความลับ
เปิดเผยที่แรก
สุดยอดเลยรอดหมดพอดี
ผมมี
อ่ะสิได้2แผ่นนะครับด้านนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อ นี่ครับสิ เราลุยกันอย่างต่อเนื่องเลยครับขึ้นแผ่นที่3เลย
อย่างนั้นก็
โจ้
เล่นสไลด์นิดหน่อยตรงนี้
มีสไลเดอร์ยาผักจับ
วางปั๊บจับระดับน้ำปั๊บ
ถ้าได้ก็ยิงกันเลยฝั่งนู้นที่มีเส้นอยู่ฝั่งนี้
มีเส้นแล้วใช่ไหมครับสุกแล้วลงนิดนึง นิดขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นนิดนึงขึ้นอีกขึ้นอีก นิดเดียว อีกนิดนึง ลงนิดนึงลง พอ กินแล้วนะ ลิ้นนี้ก่อนได้ไหม หรือตรงนี้ก่อน
กลางเลยก็ได้
เสียงโทรศัพท์ใครน้อยไปดูหน่อยคลิปนี้
โทรศัพท์ผมหรือเปล่าใน กระเป๋ากางเกงผมเนี่ย แล้วก็ ผู้ชมทุกท่านนะ ผมก็จะ ไปกินถ้วยน้ำร้อนนะให้มันเสร็จเร็วๆครับคุณผู้ชม เอาไปได้เลยนะพี่บ่าว
ลุยกันอย่างต่อเนื่องครับพี่ วันนี้ไม่เสร็จไม่กลับบ้านนะ หรือเปล่า
เป็นที่ตอบ เป็นแบบที่ดีต่อ
เรียบร้อยครับเสร็จไปอีกหนึ่งแผ่น
เฮ้
เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
ยเกือบเหลือจะชื่อ
โอ้
มีเลื่อน
ไปเลยเมื่อกี้นี่
เอ้ย
กับตันนี่ดิ
ได้ไหม
เกือบไม่เหลือชื่อ
ฮะ ได้กี่เรื่องเหรอ
ไปขึ้นนิดนึง
เกือบไม่เหลือชื่อ
ให้ไปกันตอนนี้ให้ไป
อีก นิดนึงโอเคพอ
ระทึกขวัญนะ FC
ขึ้นนิดเดียวได้ไหมนิดเดียว ตรงตู้ก่อนนะ ผมไหม
ผมไม่ได้หายใจ
เหรอ น่าจะหอมน่าดูนะ
พอกันแล้ววะ
เกือบอุบัติเหตุนะ อาไปยิงที่ผมกั้นหายใจ
มีการกั้นหายใจด้วยบอก
น้ำ เดี๋ยวช่วยกันยิงก่อนนะ ของนับอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังนี่ค่ะ
นะ
อยู่นู่นอยู่บนโต๊ะ
จัดไปแบบต่อเนื่องนะครับ FC
จะได้เร็วๆนะท่านผู้ชม
เครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับ
นี่ด้วยนี่นั่นเลย
โอ้ผมไม่นี่
มา
มันร้อนเกิน
ผมยิงคนละข้างเลย
โอเคจัดไป
อ่ะ
เดี๋ยวก็
ยิงคนละสองอันพอดี ต่อเพียน
อยู่ใกล้ผมระวังนะ วันนี้ไม่ได้ทาโคโลนมา
เหรอ
กลิ่น
เดี๋ยวนะ
มันธรรมดา
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ใช่ เอาไปเกียร์ขีดก่อนขีดก่อน
ขีดเอาขีดก่อนเนาะลืมไปเดี๋ยวผมจับให้ปล่อยเลยอีก ทางเนี้ย
เดี๋ยวสิงานเดินอย่างต่อเนื่องครับ
ขีดข้างเดียวนะ
เมียเอ้ย
ขีดข้างเดียวเลยจับระดับเอาใช่ไหม
เมียเอ้ยเมีย
ครับผม
ลุงเมียลุงเมีย
ลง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 
ไปลูกก่อน
โอเค
ยิงฝั่งนู้นก่อน
เป็นไงจับไปนะ ได้ไหม
ลงอีกลงอีก
ถ้าได้ก็ยิงเลย
อ่ะโอเคนี่นะอย่าขยับนะ
เสียงนี้อีกแล้ว
อ่ะหกไลปล่อยเลย
ถ่ายขึ้นไม่ได้นะบริถ่ายเลย เอาเครื่องนั้น
อะไรนะ
ของไลฟ์ไปเลย
FC มา ชมมุมนี้นะคะ ระวังนะ
จะโดนหัวนมมาเสียว
โอ้โดนหัวนมเลยเหรอ
อะไร วันนี้ปิดงานนะพี่บ่าวใช่ไหม
เสร็จแล้วนี่
หมดเลยแบตหมดแล้ว
แบตหมด
คายเลย
มีเปลี่ยนชาร์จไว้อยู่
มาผมเก็บตัวนี้ก่อน
อ่ะโอเค
โอ้ต้องเปลี่ยนตัวกันหัน
ทั้งคาเลยนะเนี่ย อืม
อ่ะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแบตให้
โอเคเดี๋ยวผมยิงรอ
129
FC ทำงานกันแบบรวดเร็วมากเลยนะตอนนี้
รวดเร็วทันใจ
แบบแทบไม่ได้หายใจกันเลยเพราะว่าดีใจที่แดดมันร่มฝั่งนี้
129
อือฮึ
129 11
เอาบันไดไหมต่อ
เนาะน่าจะต้องบันไดแหละ
ขึ้น
เดี๋ยวผมมาบันไดก่อน
นะ เอออย่านะอย่านะ
เบอร์ เกือบยัน
อย่า
อะไรคุณได้ให้
หนูบังหรือเปล่าพี่ปุ้ย
ผมจับสองคนเลย
เฮ้ย ใช่บอก
ฮึบ
ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่หรอก อาจารย์ขึ้นดีกว่าผมจับดีกว่า
เนาะ ผมจับข้างล่างดีกว่า ผมจับเอาไม่ต้องห่วง หายห่วง
ใกล้เสร็จแล้วนะคะ FC นี่เหลือ ข้างๆด้านนี้ค่ะนี่เหลือประมาณ 3-4 แผ่นนะคะ
ตัวนะ
ชัวร์ชัวร์
ชัวร์ชัวร์
สว่างเราไปใกล้ๆกันโอ้โห
กลัวตกนะ
ยิงคนเดียวก็ได้เนาะ ผมจะได้จับสองข้างนะ ตัวนี้ไว้ก่อน
ได้แล้ว
ผมดันขาสองตัวเลย
ลุมนะคะเอาให้เสร็จเนาะวันนี้
ลูก
วันนี้ทำไมฝาไม่เสร็จไม่กลับนะครับ FC
ฝั่งนู้นลง ของผมได้ล็อกแล้ว
โกบัวลง
อืม
เพราะว่าบันไดของพี่นายเอียงลงนานะก็เลยต้องดันไว้นิดนึง
อ่ะก้าวขึ้นดิ
อือฮึ
ตอนนี้พี่นายฝากชีวิตไว้กับผมนะครับทุกท่าน
ใช่ไหม
ขึ้นอีกนิดนึง
นี่อีกด้วยนะ
โอ้ มันจะเยอะไปหน่อย
อ๋อ ยันสอง
ใช่
บันไดเลย
นี่จับสองอันเลย
เอากิน
ไหวไหม
สวัสดีนี้ใช้ได้ปะ
ได้ครับใช้ได้
เอา
เป็นไร
โกโกวาร้องแล้ว
ไปปล่อยเลยร้องแทนพี่หน่อย
ฮะปล่อยเลย
ข้างนี้อุ๊ยไหลไหลไหล
ไหลเหรอ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมอยู่ ผมเอาอยู่
มันกลัวตรงที่ว่าไหลนี่แหละ เฮ้ย
ไม่ต้องกลัว
ไหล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 
ผมจับอยู่ผมจับอยู่
ถ้าลงนั่นลงสามเลยนะ
ใครอยู่เป็นนายลงให้นาอยู่น้ำ
ใช่
มีป่าข้าว
ผมรับเรืออยู่ไม่ต้องกลัว
ถึงเท่าไรแล้ว
มีน้ำมีป่าข้าว
ไม่ดินมันยุบเมื่อกี้ดินมันยุบ
มันเฉียวนะ
ดินยุบแล้วมันจะอยู่แล้ว
ฮะ
มีของมาส่ง
นี่โกโกไลท์กับพี่เอกฝากชีวิตไว้กับผมนะครับเพราะว่าถ้าผมปล่อยเนี่ยกูไว้หงายหลังเลยนะ
ถอยจนแผ่นมันดึงครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ได้
ไหวอยู่ไหวอยู่
อะไรนี่ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย
ถอยจนแผ่นมันดึงเขาเอง
เป็นไงไหวไหม
อย่าเลิก
เสียวมากเลยเป็นแผ่นยาวนะที่โกไลท์ขึ้นเลย ที่ว่าพี่บ่าวตัดมาเนาะมาครอบลงบนหลังวงกบหน้าต่างพอดีนะทุกท่านนี่ตัดเว้ามาเลยโอ้โหสุดยอดเลยพี่บ่าว
สุดยอดเลยเก่งยังเลย
ผมไม่น่าเชื่อว่าพี่บ่าวจะ
โอ้โห
ได้ขนาดนี้
มาก็
พี่บ่าวเก่งจังเลย
โอ้โหลงตัวเลยพี่บ่าว
โอ้พี่บ่าวเก่งจังเลย
เออตื่นมาทำงานแล้วนี่
เดี๋ยววัดสองเส้น
ไม่ต้องรีบนะผมรออยู่
ได้ไม่ต้องรีบ
เฮ้ยระวัง
เสียวมากเลย
พร้อมลงเลย
ที่หัวต้นหายแล้วข้างบน
ก่อนดีๆก่อน
ไหวอยู่ไหวอยู่
ตายแล้วโอ้อะไรทีนี้ถ้าเกิดตกลงไปนี่ก็ไโดดโน่นเลยนะ
เมื่อกี้หน้าเมียลอยมาเลย
โกไลโดดเลยนะไปโน่นเลยนะพุ่งลงป่าข้าวเลยนะน่าจะไม่ค่อยเจ็บตัวนะถ้าลงตรงนั้นอ่ะ
ที่ต่อข้างบนนั่นน่ะมันก็เกลี่ยนะ
เฮ้ย โอ้ถ่ายไม่ทันเลยพี่ โอ้โหพี่เอกทำอะไรอ่ะ
มัวแต่อันนี้เนี่ยบึ้ง
กิ้งเลย FC เมื่อกี้
ตรงไหนบ้าง
โอ้โหโหสุดตกใจ พี่เอกกิ้งนะ ตกลงมาจากตรงนั้นกิ้งลงไปในนาเลย
จะลองดูว่า
ไปได้เนี่ย
ครับผม
เอาไหม
ลงไปในน้ำนะพี่
เยอะครับไม่ค่อยยืดครับ
ใช่
แต่ว่ากล้องถ่ายไว้ไม่ทัน
ชอบให้เพื่อนมีช็อตเด็ด
หลังติดดินหมดเลย
ขาเปียก
ติดดินเลย ถ้าขึ้นที่สูงเนี่ยต้องมีคนจับ
ดีนะที่ดินนิ่มอ่ะ
ถ่ายอยู่นะ
ไปแล้วไปแล้ว
ที่เหลือประมาณ2แผ่นสุดท้ายนะครับผมก็จะปิดงาน
วางบนวางบนวางบนเนี่ยเจ๊วางบนเนี่ยมีวางด้วย
ได้ไหมพี่บ่าว
พี่เบา
อายุมีหาบ้าไม่มีโต
เมื่อกี้มีประวัติเลยนะตรงนั้น
รู้หมดแล้วรู้จังหวัดแล้ว
ฮะ
เอาเลยเอาปลายิงกินก็เราน้ำจับเลย อ่ะมาเนี่ยเลยอ่ะ โอ้พอดีพอดีน้องสุดท้ายน้องโอ้สวยเลยเว้ย
ครับเหลือแผ่นสุดท้ายพอดี
แหลมเลย
แลม
ระดับน้ำอยู่ไหน
นี่หลังๆพี่บ่าว
อ่ะให้พี่บ่าวยิงก่อน
หยิบได้ไหม
ถึงไหมถึงไหม
เอาระดับน้ำให้พี่บ่าวเจ้า
มันจะติงแล้วเมื่อกี้
ตีแล้วเป็นเส้นอยู่เลยหัวหน้า
จะตี
ใกล้จะได้ปิดงานแล้วนะคะ FC
ไปสวัสดีนี่หรอ
ปรับตัวบุญ
เอาสว่านไฟเลยลูกพี่พ่อ
ปรับตัวบุญ
เอาสว่านตัวใหม่ป่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้
สว่านไฟเข้า สวย
เดี๋ยวยิงเลย
เดี๋ยวผมไปเอาสว่านมาก่อนนะ FC ชาร์จได้ประมาณ
ตอนนี้ก็
เสียระบบ
เหลืออยู่แค่แผ่นสุดท้ายนะครับอันนี้พี่เอกเพิ่งไปตัดมาเมื่อกี้นะมาต่อตรงนี้นะ ที่สำคัญนะทุกท่าน
สวย
ผมก็ต้องรักษาชีวิตพี่นายไว้นะ ปิดก่อนก็ได้
วิ่งเริ่มทับทับทับกัน
ไปนี่ไปโน่น
ทับเลย
อ่ะจับก่อน ผมจะขึ้นฝั่งนู้น
แผ่นสุดท้ายนะคะ FC ปิดงานแน่นอนนะคะวันนี้
ดูเหมือนนี้มันดีกว่า
เดี๋ยว
โอ้เสียวเสียว
ชนเลย
เดี๋ยวโอ้โห
ถึงไหมนั่นแหละได้เลย
ว้าว
จบเลย
แผ่นสุดท้าย ปึ๊บ
จะได้ทำไมหน้าซีดจัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เจ๋วเลย อีกข้างหนึ่งก็ จับเดี๋ยวผมดู คุณจับเดี๋ยวให้ดูเหล็กก่อน ตัวเอา เห็นแล้ว
วินาทีสำคัญครับผมยิงเป็นไม้ปลาเจร่านะแผ่นสุดท้ายเนาะของร้านไหนที่อีกนะท่าน
เดี๋ยว
นี่
เนี่ยโอ้โห
ปิดงานนะ
จบแล้วเนี่ย ตามเป้าหมายเรา
ไปยิงฝั่งนู้นก่อนไหม
ยิง
จะได้ไม่ต้องจับ
มือเริ่มสั่นแล้ว ยิงเลย
จับเลย
เห็นไหม
โชว์เหล็กก่อน เห็นแล้วโอเค
อย่างสวยอย่างสวย แหลม
สวยงาม
วินาทีสำคัญครับ
แหลมตั้นโอเค
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
เรียบร้อยครับผม
กัน ไม้ฝาเชื้อรารอบร้านใหม่พี่เอกเนาะ นี่ภารกิจสำเร็จครับวันนี้ ตามเป้าหมายนะฮะ พรุ่งนี้ก็อาจจะได้ลุยงานในส่วนของประตูด้านหน้าเนาะ ประตูด้านหน้านี้เราจะทำยังไงนะฮะแล้วก็ใช้วัสดุอะไรบ้าง เดี๋ยวรอลุ้นในวันพรุ่งนี้ครับผมเดี๋ยวจะ ไปซื้อ วัสดุอีกทีหนึ่งเนาะ ครับผมขอร่วมด้วยช่วยกันนะทุกท่านคนละไม้คนละมือ
คนละไม้คนละมือ
นะครับ นี่เดี๋ยวยิงน็อตอีก2ตัวก็จะเสร็จแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ